PLAPAK แจ้ง PLAPAK หนึ่งมีเหตุคนร้ายสองคน ขับรถจักรยานยนต์ไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ บุกเข้าปล้นธนาคาร ธ กส สาขาปลาปาก
ปลาปากหนึ่งทราบ เรามุ่งหน้าที่หมาย
มุ่งมุ่งมุ่งหน้าไปทางไหนนะ คนร้ายหนึ่งคนก็นักบัญชีคนหนึ่ง พยานคนจะมีสองคนแผงขายลอตเตอรี่หนึ่งคน
ชุดดำ โม่ โม่ ใส่แว่น
หนึ่งมัดค่ะก็ประมาณหนึ่งแสนค่ะ
สสปขึ้น
บ้านวังยาง ไปPLAPAK ขอให้ชุดเก้าสกัด รถ จักรยานยนต์คนร้ายเลี้ยวขวามุ่งหน้าเส้นหนองบัวเปียนแจ้งชุดเก้าสกัดด้วย ร้อยสองร้อย จะถึงแล้ว
จอดรถจอดรถจอดรถลงจากรถลงจากรถจอดรถ จอดรถจอดรถ
ไงพี่ผมผิดอะไรพี่ เรื่องอะไร อะไรนะครับ
ยกมือขึ้น ทั้งหมดยกมือขึ้น คนซ้อนท้ายลงจากรถ คนซ้อนท้ายลงจากรถ ถอยหลังกลับมาถอยหลัง
มาหาเจ้าที่ ถอยหลังมาหาเจ้าที่ ถอยมาถอยมา ถอยมา ถอยมาถอยมาตามคำสั่งถอยมาตามเสียง ถอยมาเรื่อยๆมาที่รถเจ้าที่ ถอยมาที่รถเจ้าที่ ถอยมาอีก เอาไป เอาลงไป ขาค่อยกันไว้ ขาค่อยกันยกขึ้น ฝ่ามือชนกันเอามาข้างหลังเอามือมาข้างหลังบอย ควบคุมตัว เตะ cover คนขับรถลงมาจากรถช้าๆ ยกมือค้างไว้ช้า ลงมาจากรถ ถอยหลังกลับมาหันหลังไปแล้วถอยหลังกลับมา มาตามเสียงเจ้าที่ ถอยมา ถอยมาให้เร็วกว่านี้ถอยมา ถอยมา ถอยไปอีก ถอยมาที่รถเจ้าที่เลย ถอยมา ถอยมาอีก คุกเข่าลงไป คุกเข่าลงไป หมอบลงหมอบลงไป ขาค่อยกันไว้แล้วยกขึ้น มือทั้งสองข้างเอามาข้างหลังหลังมือชนกัน วยี่สิบสี่นี้ชุดสืบสวนสามารถวยี่สิบคนร้ายได้เรียบร้อยแล้วเส้นทาง แจ้งผู้บังคับบัญชาทราบ
ไงถึงมาก่อเหตุอ่ะ
ไม่มีตังอะไรยังไง
หาครอบครัวพี่เศรษฐกิจแม่งย่ำแย่
แต่งงาน แต่งงานยัง
ยังครับพี่หาตังค์แต่งเมียครับ
เป็นบอกเล่นยาไหม
แล้วติดยาอะไรเปล่า
ก็นิดหน่อยครับพี่
ติดอะไร
ดูไอครับ
เคยก่อเหตุที่ไหนไหม
เคยทำผิดมาก่อนป่ะ
ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรกอย่างเดียวเลย
ครับครั้งแรกครับ
ถอดถอดอมอมถอดนี่หน่อย ดูหน้าดูหน้าหน่อยถอดเอ่อดู
ถอดเลยถอดเลยถอดเลยเออถอดหมวกเอาแว่นตาออกเอาผ้าลงเออเนี่ยเอาหมวกเออนั่นแหละ
เอาแว่นตาอะไรออก เก็บผ้า
เออเอาเก็บ
ใช่จริงจะรีบร้าย เดี๋ยว ล้างกันแบบสองคนสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน เมื่อกี้ประตูปิดหรือประตูปิดหรือประตูเปิดปิดอยู่มือไหนมือซ้ายมือขวาผลักเข้ามา เอา ชักมือชักปืนเข้ามาใช่ไหม เอาปืนของกลางมาดิ เอาปืนของกลางมา กลาง ซ้ายมือขวาถือปืน ไปไงต่อ ทำไงต่อ ถามทุกคนบอกทุกคน ปืนชี้ไปไหนต่อ เอาตัง เอาปะตังอยู่ไหนครับ ตังของกลางมาครับ ตังของกลางมา พยานที่อยู่ที่ใครครับ อันนี้คือประมาณห้าสิบล้าน วางวางตรงนี้ใช่ไหมครับอาชี้ ปืนชี้ ชี้ ปืนปืนเราเคลียร์แล้วนะครับปืนเราเคลียร์แล้วครับอ่ะถือเก็บภาพที่ของกลาง อย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างนี้ใช่ไหมครับ ที่ที่เราทำมามีมีกระเป๋าด้วยใช่ไหม เก็บภาพเก็บภาพ อ่ะพร้อมทานครับอ่ะของกลางครับ มีมาของกลางของกลางครับ